สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ UNI LATTE ART นะครับผมวันนี้ไม่ได้มาสอนนะครับไม่ได้มาทำคลิปสอนลาเต้อาร์ตนะครับแต่ว่าอยากจะมาขอบคุณนะครับสำหรับ หนึ่งพัน Subscriber นะครับผมภายในระยะเวลาเพียงแค่ สอง เดือนเองนะครับผม UNI LATTE ART เดินทางมาตั้งแต่เดือน เอ่อประมาณเกือบสิ้นเดือนธันวานะครับผมก็เดินทางมาในระยะเวลาประมาณ สอง เดือนนิดๆแล้วนะครับ ก็อยากจะขอบคุณมากๆที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผมจนแป๊บเดียวก็ครบ หนึ่งพัน Subscribe แล้วนะครับ ขอบคุณที่ สนใจในความเป็น UNI LATTE ART นะครับ สนใจในสิ่งที่ผมสอนออกไปนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบมาคอยแชร์ความคิดเห็นมาคอยคอมเมนต์อะไรกันต่างๆนะครับ ผมบอกเลยว่าขอบคุณมากจริงๆนะครับ เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ผมเพิ่งจะได้เปิดโลกเรื่องพวกนี้เลยนะครับ พูดถึงเรื่องยอดวิวนะครับ ผมยอดวิวในแต่ละคลิปนี่ก็บอกว่าตกใจมากเหมือนกันนะครับ ผมแต่ละคลิปก็ตอนนี้ก็เข้าหลัก หนึ่งพัน วิวแล้วแต่จะมีอยู่หนึ่งคลิปครับผมเป็นคลิปสอน steam นมนี่ยอดวิวคลิปนี้นี่ หนึ่งหมื่น กว่าวิวนี่ก็ตกใจเหมือนกันครับผมตกใจมากๆไม่คิดว่ายอดวิวจะแตะไปสูงได้ขนาดนั้นนะครับ วันนี้นะครับก็เลยอยากจะถือวิสาสะนะครับผมเป็นการฉลอง หนึ่งพัน Subscriber นะครับนั่นก็คือผมจะออกมาแจก pitcher นะครับผมเป็น pitcher เล็กๆน้อยๆนะครับผมไม่ได้ราคาสวยหรูดูแพงมากแต่แค่อยากจะออกมาทำกิจกรรมร่วมกันกับคนที่มาติดตามผมนะครับผมอาจจะไม่ได้เยอะมากมายนะครับผมรางวัลก็ไม่ได้เยอะนะครับผมแต่ว่าเป็น pitcher ที่สามารถใช้งานได้นะครับผมที่ผมดูมาแล้วนะครับเป็น pitcher ขนาด สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับสำหรับ steam นมนะฮะตัวนี้สามารถใช้ steam นมได้เทได้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น หกร้อยมิลลิลิตร นะครับผมตัวใหญ่เลยสามารถใช้เทลาย basic ได้ลายยกได้นะครับผมนี่นะฮะ สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะร่วมสนุกเพื่อรับ pitcher ฟรีๆตัวนี้ไปนะครับผมเพียงแค่ตอบคำถามมาในคอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนะครับว่า ปัจจัยหลักของการทำลาเต้อาร์ตคืออะไรนะครับผมถ้าตอบถูกใจนะครับผมอ่านแล้วรู้สึกว่าภูมิใจในคอมเมนต์และความคิด mindset แบบนี้มากรับไปเลยนะครับผม pitcher หนึ่งชิ้นฟรีๆนะครับ อย่าลืมมาคอมเมนต์ร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับผม แล้วก็ผมจะประกาศผลในวันที่สิบนะครับผมสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมจะประกาศผลผ่านทางคลิปวิดีโอทางช่อง YouTube ช่องนี้เลยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับผมเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับว่าใครจะเป็นคนได้ pitcher ไปฟรีๆนะครับส่งฟรีให้ด้วยนะครับผมสำหรับ หนึ่งพัน Subscribe ก็เอาสองชิ้นก่อนเนาะเดี๋ยวสัก หนึ่งหมื่น Subscribe อาจจะเพิ่มมานะครับผมอาจจะหลายชิ้นกว่านี้นะฮะแต่ว่าตอนนี้เอาพองบพอประมาณก่อนนะครับมีเท่านี้นะฮะผม สำหรับเรื่องสุดท้ายนะครับผมสิ่งที่อยากจะบอกเลยก็คือว่าอยากจะขอบคุณอย่างเดียวนะครับผมขอบคุณอย่างเดียวเลยนะฮะที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมมีอะไรทำ <laughs> เพราะว่าทุกวันนี้นะครับนอกจากทำงานนะครับก็ไม่ทำอย่างอื่นเลยนะครับพอได้ทำคลิปลง YouTube แบบนี้แล้วผมรู้สึกว่าผมมีงานอดิเรกทำนะครับผมถึงจะยังถึงจะยังไม่ได้มีอะไร เป็นผลตอบแทนนะครับแต่ผมก็รู้สึกว่าผมสนุกกับการทำแบบนี้มากการทำที่ทำออกไปแล้วมีคนเข้ามาดูมีคนเข้ามาแชร์ความคิดเห็นมีคนเข้ามาแชร์ความรู้เรื่องการทำลาเต้อาร์ตกันผมรู้สึกว่าผมสนุกมากนะครับผมอยากจะขอบคุณมากๆที่ทำให้ทุกผม รู้สึก มีอะไรทำมีงานทำมากขึ้น ตามนะครับบอกเลยว่าชอบในสิ่งที่ทำทุกวันนี้มากอยากจะขอบคุณทุกคนนะครับผมที่คอมเมนต์คอยคอมเมนต์คอยมาคุยด้วยตลอดนะครับผมยินดีแชร์ความรู้อะไรใหม่ๆให้เสมอนะครับผมแล้วก็มีอะไรอยากจะปรึกษาผมสามารถคอมเมนต์ในคลิป ได้เลยนะครับเพราะว่าผมตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะฮะ สามารถคุยกันได้แชร์ความรู้กันได้เลยนะครับผมมีอะไรอยากให้ผมสอนเรื่องนั้นอยากให้ผมแชร์เรื่องนี้สามารถบอกกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ไปเก็บรายละเอียดเก็บความรู้แล้วก็มาแชร์ให้กับเพื่อนๆกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จบกันที่ประมาณนี้นะฮะผมอย่าลืมมาร่วมสนุกนะครับร่วมกิจกรรมนะครับผมเพื่อที่รับพิชเชอร์ฟรีๆนะครับผมส่งฟรีด้วยนะครับผมอย่าลืมมาร่วมกิจกรรมคอมเมนต์คลิปนี้ด้วยนะครับผมหัวข้อปัจจัยหลักของการทำเลลาเต้อาร์ตคืออะไรนะครับผมอย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอาจจะเปิดหน้าอีกทีก็น่าจะตอน หนึ่งหมื่น Subscribe เลยนะครับผมไม่ใช่ไม่อยากเปิดนะฮะแต่ว่าเน้นเรื่องงานดีกว่าเนาะเป็นไงแอคหล่อไปหนึ่งทีนะครับ เน้นการเรียนเน้นการเรียนการสอนดีกว่านะครับผมเรื่องหน้าตาก็ไม่ต้องจำเป็นต้องโชว์นะฮะไว้ที่หลังดีกว่านะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับผมที่ติดตาม UNI LATTE ART มาตลอดนะครับผมในระยะเวลาสองเดือน หนึ่งพัน Subscribe ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
Kick.